โอ้โห คุณผู้ชมครับ เกมเมื่อคืนนี้เรียกว่าใจหายใจคว่ำกันทั้งสนามเลยทีเดียว ทีมชาติไทย U23 ของเรา ลงสนามชี้ชะตาเจอกับเสือเหลืองมาเลเซีย ในศึกคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย U23 กลุ่ม F ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม เริ่มเกมก็เหมือนจะอึดอัด ไทยเราได้จังหวะยิงหลายครั้งแต่ยังไม่คมพอ จนกระทั่งนาที 34 ความพยายามก็สำเร็จ ยศกรบุรพา จ่ายบอลสุดเนียนให้เสกสรรราตรี หลุดกับดักล้ำหน้า ก่อนตวัดถวายพานให้คัคณะคำยก ยิงโล่งๆ ไทยนำก่อน 1-0 ทั้งสนามเฮสนั่น แต่ดีใจได้ไม่นาน นาที 40 มาเลเซียได้เตะมุม บอลลอยมากลางประตู ไอซาฮาดีแปไม่พลาด เสมอกัน 1-1 เกมกลับมาสูสีอีกครั้ง ครึ่งหลังไทยบุกหยับ โอกาสเพียบทั้งจากชวลวิทย์แซ่เล่า และคัคณะคำยก แต่ยังติดเซฟบ้าง หลุดกรอบบ้าง จนแฟนบอลเริ่มลุ้นกันตัวโกงว่า วันนี้มันจะจบเสมอหรือเปล่า และโชคชะตาก็เข้าข้างช้างศึกน้อย นาทีทดเจ็บที่ 2 ยศกรบุรพาสวมบทพระเอก ไหลบอลเข้ากลางให้คัคณะคำยก ซัดเต็มข้อเข้าไปตุงตะข่าย ไทยนำ 2-1 ปิดกล่องสุดดราม่า หมดเวลาการแข่งขัน ทีมชาติไทย U23 เฉือนชนะมาเลเซียไปแบบหืดจับ 2-1 เก็บ 7 คะแนนเท่ากับเลบานอน แต่ประตูได้เสียดีกว่า คว้าแชมป์กลุ่ม F พร้อมตั๋วลุยรอบสุดท้าย ชิงแชมป์เอเชีย U23 ที่ซาอุดิอาระเบียสำเร็จครับ
หลังจบเกมนะครับคุณผู้ชมบ่แม่นแค่ในสนามที่มันเดือด แต่โลกโซเชียลทั้งอาเซียนก็ลุกเป็นไฟทันที ชาวมาเลชาวอินโด ชาวเวียดนามคอมเมนต์กันเดือด เขาเว้าหยังแน่เฮามาติดตามกันครับ
เริ่มจากโลกโซเชียลฝั่งมาเลเซียก็แทบระเบิด หลายคนบ่นกันระงมว่า นี่มันตัดสินใจเหมือนเด็กเพิ่งหัดเล่นบอล โดยเฉพาะช็อตหลุด 3-1 นาทีท้าย แต่กลับเลือกยิงเองแทนที่จะจ่าย หลายคนถึงกับเรียกว่าดื้อเกินไป เสียโอกาสทองไปแบบน่าเจ็บใจ บางคนก็พยายามหาข้อแก้ตัว บอกว่าจริง ๆ เข้าใจนะว่าทำไมไม่เลือกจ่าย เพราะทั้งเกมปีกขวาพลาดอยู่หลายครั้ง จนประตูชัยของไทยก็มาจากการเสียบอลในฝั่งตัวเองเหมือนกัน แต่เสียงส่วนใหญ่กลับไปทางเดียวกันว่า การตัดสินใจและการเล่นริมเส้นคือปัญหาใหญ่ มีคอมเมนต์ที่เจ็บสุดๆ ก็พูดกันตรงๆว่า ทีมนี้ไม่ต่างอะไรจากตอน AFF เลย เล่นไปเล่นมาก็พังเหมือนเดิม บางคนก็บ่นว่าบอลมาเลทุกวันนี้ไม่มีการพัฒนาอะไรเลย แพ้แบบนี้ก็ไม่แปลก บางคนแซวแรงๆว่านี่มันทีมตลกแห่งอาเซียน บางคนถึงขั้นตัดพ้อเก็บโค้ชไว้ทำไม เอาออกเถอะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกเสียงที่จะหัวร้อน มีบางคนมองกลางๆว่าด้วยขุมกำลังที่มี มันก็สมเหตุสมผลแล้วที่จะพ่ายไทยกับเลบานอน เพราะทั้งหมดก็ใช้ผู้เล่นท้องถิ่นเหมือนกัน จะหวังเกินกว่าศักยภาพก็เป็นไปไม่ได้ แถมบางเสียงยังเหน็บขำๆว่า ถ้าจะหวังเข้ารอบคงต้องได้เป็นเจ้าภาพสถานเดียว ที่เด็ดที่สุดคือความผิดหวังสะท้อนออกมาในรูปแบบประชดประชัน บางบอกว่าเล่นกันเหมือนอยากเลี้ยงบอลเข้าไปในประตูเอง ไม่รู้จักทีมเวิร์กเลย บางคนถึงขั้นบอกว่าทีมนี้สมองไม่มี ยุบทีมทิ้งไปยังดีกว่า
ข้ามมาที่ฝั่งเวียดนามก็เดือดไม่แพ้กัน หลายคนพุ่งเป้าไปที่จังหวะทองของมาเลเซียบอกว่ามีโอกาส 3-1 ยังยิงไม่เข้า อีกไม่กี่นาทีก็โดนไทยสวนทีเดียวตาย ถึงกับมีคอมเมนต์แซะว่าเหมือนมาเลโยนตัวเข้ารอบให้ไทยฟรีๆ บางเสียงก็มองภาพใหญ่ขึ้น บอกต่อให้มาเลชนะก็ยากจะเข้ารอบอยู่ดี เพราะทีมที่มี 7 คะแนนเต็มกลุ่มมันเบียดกันแน่น และไทยได้ประตูได้เสียดีกว่าอยู่แล้ว แต่ไฮไลท์จริง ๆ คือดราม่าไทยกับเวียดนาม บางคนโพสต์ตรงๆว่า อย่าหวังว่าเทียบเวียดนามเลย ไทยยังเด็กไป แต่ก็มีเสียงสวนทันทีว่า เวียดนามก็ใช่ว่าจะเล่นดีอะไรหรอก บอลชอบคืนหลังชอบนอนเจ็บ ดูแล้วมืดมนไปหมด มีบางคนถึงกับขำๆว่า ไทยอินโดหรือมาเลถ้าเจอเวียดนามU23 ก็เหมือนเด็กเจอพ่อ บางคอมเมนต์ก็แอบหมั่นไส้ไทยบอกว่าแค่ลอดประตูแคบๆได้ผ่านเข้ารอบ เพราะถ้ามาเลนิ่งกว่านี้เกมคงจบที่ไทยแพ้ แต่ก็มีเสียงโต้กลับทันควันว่า ต่อให้มาเลชนะก็ไม่ได้ไปต่ออยู่ดี กลายเป็นการเถียงกันคึกคักในหมู่แฟนบอลเวียดนามเอง แถมยังมีแซวเจ็บๆไปถึงมาเลว่า ทีมU23 ควรหันไปพึ่งแข้งโอนสัญชาติซะเถอะ เพราะชุดนี้อ่อนจริง บางคนเสริมว่าจริง ๆ ก็มีอยู่บ้างแล้ว แต่ก็ไม่ช่วยอะไร ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมา โชคดีจริง ๆ ที่เวียดนามไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับไทยหรืออินโด ไม่งั้นลำบากแน่ ขณะที่อีกเสียงสวนกลับแบบมั่นใจว่า จะกลัวอะไรในอาเซียน U23 เวียดนามคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชม ฝั่งอินโดก็ไม่ยอมเงียบ เกมนี้ไทยชนะมาเลเซียกลายเป็นกระจกสะท้อนให้แฟนบอลอินโดต้องย้อนมองทีมตัวเองเหมือนกัน หลายคอมเมนต์ชี้ตรงๆว่าไทยกับเวียดนามได้เปรียบเพราะมีระบบพัฒนาเยาวชนต่อเนื่อง ต่อให้โค้ชเปลี่ยนหรือแผนไม่ work นัก แต่ทีมก็ยังรักษามาตรฐานไว้ได้ ต่างจากอินโดที่ระบบเยาวชนยังไม่มั่นคง แข่งบางรุ่นก็มีบางรุ่นก็หาย สุดท้ายทีม U23 มักสะดุดกลางทาง อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าจริงอยู่ที่อินโดยังเหนือกว่าไทยกับเวียดนามในระดับทีมชาติชุดใหญ่ แต่ก็เพราะพึ่งพาแข้งโอนสัญชาติ และรากฐานที่โค้ช STY ปูไว้ ถ้าวันหนึ่งแข้งเหล่านี้โรยแรง ระบบไม่มีมารองรับ ไทยกับเวียดนามจะไล่แซงได้ไม่ยาก ยังมีคนหันไปแซะมาเลเซียด้วย บอกว่ากลุ่มของมาเลก็ไม่ง่าย เจอทั้งไทยและเลบานอน แต่พอหันมาดูอินโดกลับเจอคู่แข่งอย่างทีมจังหวัดจีนกับทีมบ๊วย ยังตกรอบแถมเล่นในบ้านแท้ๆก็ยังพลาดทำให้หลายคนถึงกับบอกว่าอายไทยเลย อีกมุมก็พูดถึงเรื่องการสร้างทีมต่อเนื่องว่าไทยกับเวียดนามมีนักเตะใหม่ขึ้นมาแทบทุกปี ส่วนอินโดกว่าจะสร้างได้ทีก็ต้องรอเป็นรอบๆ เกือบ 5 ปีถึงจะโผล่มารุ่นหนึ่งทำให้ความต่อเนื่องหายไป
แฟนบอลฟิลิปปินส์หลายคนก็เข้ามาร่วมวงคอมเมนต์ด้วย น้ำเสียงจะออกแนวยอมรับชื่นชม แอบอิจฉามากกว่าประชดหรือด่าแรงๆ แบบเพื่อนบ้านชาติอื่น บางคนบอกว่าไทยนี่มันมีของจริงอีกแล้ว เล่นยันนาทีสุดท้ายยังหาทางเอาชนะได้เสมอ นี่แหละสิ่งที่ทีม U23 ฟิลิปปินส์ยังขาดอยู่ อีกหลายเสียงสะท้อนปัญหาชัดเจนว่าถ้าเรามีระบบเยาวชนต่อเนื่องเหมือนไทยกับเวียดนามก็คงดี ทุกวันนี้ยังต้องพึ่งนักเตะลูกครึ่ง หรือนักเตะที่โตเมืองนอกมากเกินไป มีบางคอมเมนต์บอกตรงๆว่าแฟนบอลฟิลิปปินส์ไม่ควรเปรียบเทียบเรากับไทยหรือเวียดนามในตอนนี้เลย ระดับเรายังห่างไกลมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังนะครับ หลายคนยังมองในแง่บวกว่าดีแล้วที่อาเซียนยังมีตัวแทนอย่างไทย ผ่านเข้ารอบไปอย่างน้อย ภาพลักษณ์ภูมิภาคเรายังแข็งแกร่งในเอเชีย และยังมีคอมเมนต์ที่แอบฝันเล็กๆว่า ถ้าวันหนึ่งฟิลิปปินส์ชนะไทยในรุ่น U23 ได้จริง ๆ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับและเรียนรู้จากเขาไปก่อน
ความเห็นแฟนบอลไทยรัวเข้ามาเป็นพายุ หลายคนชมจังหวะยิงของคัคณะคำยกว่า นี่แหละการวางเท้ายิงที่นักบอลไทยไม่ค่อยทำกัน ถ้ามีแบบนี้เยอะๆ เราจะได้เห็นประตูสวยๆ อีกเพียบ แฟนบอลบางคนบอกว่า เป็นครั้งแรกที่เชียร์ทีมชาติแล้วสนุกจริง ๆ เดินหน้าบุก ไม่ถอยหลัง ไม่คืนบอลไปมา ขณะที่อีกคนเสริมว่า ถ้าคมกว่านี้หน่อย 4-5 ลูกต้องมาแน่นอน หลายความเห็นยกนิ้วให้หัวใจนักสู้ บอกว่าเด็กชุดนี้ใจเกินร้อยเล่นไม่ถอย อีกคนบอกตรงๆว่า นึกว่าจะตกรอบแล้วนะ แต่ขอปรบมือดังๆให้ U23 เลย เรื่องโค้ชก็ถูกพูดถึงเหมือนกัน หลายเสียงให้เครดิตโค้ชธวัชชัยบอกว่า การเปลี่ยนโค้ชเห็นชัดเลยว่ารูปแบบการเล่นเปลี่ยนไป ถึงขั้นมีแฟนบอลโพสต์แบบเท่ๆว่า U23 บวกโค้ชไทย เท่ากับฟ้าลิขิต ยังไงทีมนี้ก็เข้ารอบ บรรยากาศโดยรวมคือความสุขล้วนๆ มีทั้งคนบอกว่าลูก 2-1 เนี่ยกับ2ยิงเฮลั่นบ้าน อีกคนเสียดายที่ฝนตกไม่ได้ไปเชียร์ในสนาม แต่ยังยิ้มกว้างเมื่อเห็นทีมเล่นเต็มที่ บางคนก็แซวขำๆว่า คัคณะหรือคาตนะ คมชิบหาย ยิงตรงเป็นตุง ในขณะที่แฟนเมืองทองก็ภูมิใจโพสต์ว่า เด็กเมืองทองของผมเองครับ และยังมีเสียงซึ้งๆอย่าง ขอบคุณที่ทำให้พวกเรามีความสุขอีกครั้ง หรือพลังแห่งการทุ่มเทและหัวใจนักสู้ คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็น
สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมเกมที่ผ่านไปไม่ได้จบลงแค่ชัยชนะ 2-1 ของไทยเหนือมาเลเซียเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงโลกโซเชียลทั้งอาเซียนที่เดือดระอุ แฟนมาเลหัวร้อนสุดๆที่ทีมพลาดโอกาสทอง แฟนเวียดนามยังคงขิงไทย แต่ก็เถียงกันเองไม่แพ้ใคร อินโดนีเซียหันมามองตัวเองแล้วเริ่มตั้งคำถามเรื่องการสร้างทีมเยาวชน ฟิลิปปินส์ยอมรับความจริงและหวังเรียนรู้จากโมเดลไทย ส่วนแฟนบอลไทยเองก็ชื่นชมกันเต็มปากเต็มคำว่า นี่คือชุดที่มีหัวใจนักสู้ และเล่นได้มันสมกับคำว่าช้างศึกU23 ชัยชนะครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่การคว้าตั๋วไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเท่านั้น แต่เป็นการประกาศให้ทั้งภูมิภาครู้ว่าบอลไทยยังมีลมหายใจ ยังมีไฟ และยังพร้อมท้าชนกับทุกชาติ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าช้างศึกสายเลือดใหม่ชุดนี้เล่นได้ประทับใจคุณแค่ไหนในวันนี้ ลองคอมเมนต์ดูครับ แล้วเจอกันตอนหน้ากับสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight สวัสดีครับ